เลยเนาะอยู่นี่ หลวงพ่อถือยายังเนาะ
จับสู้เราในเด้อรู้สู้หลวงพ่อเนี่ยจับหลวงพ่อ
เออตะกี้ลายาเยะเปป้าคนไหน
จับหลวงพ่อนำแน่ จับสู้ย่างขึ้นไปบ่มีแนวจับบ่มีบันเล่าบันได
อืม หงายหลังตุ่มเลยเนาะ
อืม ว่าแต่แข็งแรงลังเทือมันผาดจับไว้ก่อน <laughs>
นั่ง ลูกไม่เห็นกูมากเลย ลูกบอก เฮ้ยไปแล้วบอก
โอ้ เสียงคืออยู่ไกลเนี่ย อ่ะ โลโลโอ้เสียงเสียงเสียง ขอเสียงหน่อย
ดังแล้วดังแล้ว
ดังบอก
อ่า
เออขอดัง ดังเนาะ อ่ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ แม่ออกแม่ตน ลูกตายง่ายง่าย
วาง ไปแล้วอย่าลืมเอาหมากไม้มาใส่อันปราสาทผึ่งเด้อ
อ่ามาร่วมฟังการสวดปริตมงคลเด้อ
มันเริ่มมีข้าวต้มมีหยังมาแล้วเด้อนี่ <laughs> เดี๋ยวสิลืมเด้อเออ เรามาเข้าฝันเด้มักสมโอกูอยู่ไสสิว่าเด้ <laughs> ใจสอนไป พี่เมียมลบแม่ลบรวมลงตาแม่พี่เมียม มันบ่ลบเลยมันไปต้อนรับอยู่หันละ เฝ้ารูปยายจอยยังขึ้นบ่หนี อืม